ลองพูดคำว่าคน
การทาลิปของผมมันน่ารักไหม
กูจะสอนร้องเพลงที
สองคน
พูดคำว่าคน
คน
ก็พูดได้อ่ะสองคน
สองคน
สองคนแบบเมโลดี้สองคน
สองคน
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 อันนี้มันคนแบบคนข้าวอ่ะเอาคนแบบคนจริงๆเนี่ย
คน
เออ
สองคน
นี่มันคนแบบคนข้าว
สองคน
เออสองคนพูดได้
สองคน
เอออะไรลองเป็นร้องเพลง
สองคน
อันนี้มันคนข้าว
สองคน
อันนี้คนมนุษย์สองคนแบบคนหนึ่งคนสองคนอ่ะ ร้องเพลง
สองคน
ร้องเพลงร้องเพลง
สองคน
ร้องเพลงก่อน
สองคน
อันนี้คนข้าวคนแบบคนข้าวอ่ะ
สองคน เหี้ยอะไรเนี่ยเอามาดีมาเอาดี
ผมเป็นครูสอนพีพีร้องเพลงครับนี่
ครับ บ้าครูผมดูอยู่นี่ ครูผมอยู่ในไลฟ์อยู่ ไหนล่ะหายไปแล้ว
กูยูกิหรือเปล่า
ว้า
หายไปแล้ว
ว
นี่กูออกตรงไหน
แล้วลองร้องสิพาเจ้าย่างเจ้าย่าง
สิพาเจ้ายาง
อันนี้มันย่างไก่
โอเค
มันปั่นกูแล้ว
เอาจริงนะมึงอย่าไปคุยกับมันเชื่อกู
จะจบหรือยังเพลงผมจะจบหรือยัง เริ่มต้นกันด้วยความหวัง โอ้โหคอ
ฟ้า ฟ้า
ฟ้า
ไม่ใช่มันฟ้าฟ้าฟ้า
ฟ้า
เออเอาใหม่ใหม่ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า
ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า
มีคีย์ของมันเองมีคีย์ของมัน
เออ
แต่โชคชะตาเอาลงอีก
เอง
ไม่
ไหม <laughs> จะลงบันไดอีกไหมเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่
มาถึงไหนแล้วครับมา จริงไหมเอไอเขาคุยกันแล้วว่าไงครับ เมโลดี้พี่อูเมโลดี้ทางเสียงเปลี่ยนความหมายพี่อูบอกถูก
เออ
เอาเหรอ
เออ
พี่อู๊ด
เออเป็นไง
เขาไม่ได้มุกนะเขาไม่ได้มาสอนทำเล่นมุกสอนร้องเพลงนะ
แต่กูผิดได้ แต่งหน้าต่อแล้ว
มีคนเห็นด้วยกู
มีคนเห็นด้วย
คนนี้ชื่ออะไรครับผมจะจดชื่อไว้เลย
เออ
จดชื่ออ่ะ
อะไรวะเนี่ย
คนนี้ชื่ออะไรครับ
ผมจดชื่อเลยคนนี้พูดดี
ไม่โปรสเปรย์มาให้พวกเจ้าด้วยล่ะ
เออดีมาก
คนนี้ชื่อเพนปากาครับ
อ๋อเป็นปากกา
เพนปากกาบอกว่าถูกต้องแล้วครับ
คุณยูกิบอกถูกต้องแล้ว
ครับผม ไม่เป็นไรผมมีตัวช่วย ที่รักเนาะที่รักดูอยู่ปะเนี่ย
โอ้
ที่รักช่วยเขาด้วยนะโดนลุมอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่ อยู่ๆก็รักกันขึ้นมาเลย
อยากกับหัวแล้วเด้อบาท รักกันครับรักกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
กว่าจะจบเพลงคงถึงพรุ่งนี้เช้า บูลลี่นะครับบล็อกครับใคร
ไปดูผิดกันซะแล้ว
ดูถูก
ดูผิดกันอีกแล้วนะเนี่ย
เยเคออสตาร์ มึงลองให้ถูกคีย์ก่อนนะเนี่ย
กูร้องเป็นแบบ
สองคนหนึ่งคำตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อ